สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้จินนี่มีถุงก๊อบแก๊บอันนึงที่มีอิหยังอยู่ภายในเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไป ไปอันนึงอันน้อพี่น้องจ๋า ในถุงนี้คือ ขี้หมู ขี้หมูตัวผู้พี่น้องจ๋า ย่างไปตะลองตะลองตะแลง ขี้หมูจินนี่สิเอาไปเฮ็ดอิหยังพี่น้อง จินนี่สิพามา เอามาให้หมูตัวเมียพี่น้องจ๋า แม่พันธุ์ของเฮา ให้แม่พันธุ์ดมเนาะพี่น้องจ๋า เคล็ดลับดีๆง่ายๆเนาะพี่น้อง เอาขี้หมูตัวผู้เอามาเฮ็ดหยัง เอามาเพื่ออิหยัง เอามาให้แม่พันธุ์ของเฮาดมเนาะพี่น้องจ๋า ดมเพื่อที่จะให้แม่พันธุ์ของเฮาขึ้นสัดเนาะพี่น้องจ๋า เป็นวิธีแบบง่ายๆพี่น้องจ๋า คอกหมูจินนี่บ่มีพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องจ๋า จินนี่ก็เลยได้เอาขี้หมู ขี้หมูตัวผู้เนาะพี่น้องจ๋า ขี้หมูพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง เอามาให้แม่พันธุ์เฮาดมเนาะพี่น้อง แม่พันธุ์เฮาได้กินปุ๊บพี่น้องจ๋า มื้อสองมื้อหมูของเฮาก็จะขึ้นสัดทันทีเลยพี่น้องจ๋า อ่า เป็นเคล็ดลับดีๆเนาะพี่น้องจ๋า จินนี่เอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเด้อจ้า แม่พันธุ์จินนี่ก็ตัวนี้เนาะพี่น้อง ขึ้นสัดก็หลายรอบแล้วเนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้ผสมให้เพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าหมูของจินนี่อายุยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คืออายุของเพิ่นสมควรแล้วเนาะพี่น้องจ๋า สมควรที่จะทับแล้วเนาะจ้า แต่บัดนี้บ่ยอมขึ้นพี่น้องจ๋า บ่ยอมเป็นสัดเนาะจ้า จินนี่ก็เลยใช้วิธีแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า ได้ขี้หมู ขี้หมูตัวผู้ ขี้หมูพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องจ๋า เอามาให้แม่พันธุ์ของเฮาดมเนาะพี่น้อง จะได้ขึ้นสัดเร็วๆเนาะพี่น้องจ๋า ก็สิได้ตามที่เฮาต้องการเลยล่ะพี่น้อง แบบว่าใช้แบบง่ายๆวิธีง่ายๆของจินนี่เนาะพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่อยากให้หมูแม่พันธุ์ขึ้นสัดไวก็ใช้ได้เนาะพี่น้องจ๋า วิธีง่ายๆแบบนี้เนาะ เลียนแบบจินนี่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า บางเทื่อเฮาถ้าเฮารอให้หมูขึ้นสัดเองก็บ่ทันใจเฮาเนาะพี่น้อง เฮาคือเฮาต้องการอยากทับแล้ว อยากให้เพิ่นตั้งท้องแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดวิธีนี้ได้พี่น้องจ๋า ขี้หมูตัวผู้พ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง ไอ้คอกจินนี่ก็บ่มีพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องจ๋า จินนี่ก็เลยได้ใช้วิธีแบบนี้เนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเลียนแบบก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า จินนี่ก็อยากทับแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่พันธุ์ของจินนี่มันก็ครบแล้วเนาะพี่น้อง อายุก็หลายแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ก็ครบเจ็ดเดือนแล้วก็อยากจะทับเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ขี้หมูเราก็มาวางใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้อง อย่าไปใกล้คักหลาย เอาไปใกล้คักกะหมูก็สิเล่นเนาะพี่น้องจ๋า เอาไว้ประมาณหนึ่งเนาะ ให้เพิ่นได้ดมได้มีกลิ่น ขี้หมูตัวผู้นี่สิกลิ่นแรงเด้พี่น้องจ๋า เหม็นเด้พี่น้อง เหม็นกว่าขี้หมูตัวเมียเด้พี่น้องจ๋า ขี้หมูตัวผู้เนาะจ้า ผู้ใดอยากใช้วิธีแบบนี้ก็ใช้ได้เด้อพี่น้องจ๋า ว่าหมูอั่นบ่คือบ่ขึ้นสัดจักเทื่อเนาะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า คอกใดที่บ่มีพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง ฟาร์มผู้ใดบ่มีพ่อพันธุ์ก็ใช้วิธีแบบนี้ได้เนาะพี่น้องจ๋า จะเฮ็ดให้หมูของเราขึ้นสัดเร็วเนาะพี่น้องจ๋า ก็สิได้ทับเร็วเนาะพี่น้อง จินนี่ก็ลองหลายเทื่อหลายครั้งแล้วพี่น้องจ๋า แบบว่าอยากให้หมูขึ้นสัดเนาะพี่น้องจ๋า อยากสิทับหมูแล้ว ก็เอามาให้หมูแม่พันธุ์ของเราดมนี่หลายเทื่อแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้ผลอีหลีเลยพี่น้องจ๋า จินนี่ก็มาแบ่งปันความรู้เรื่องหมูหมูเนาะพี่น้องจ๋า เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้า เกษตรกรมือใหม่หัดเลี้ยงก็ไปทำตามได้เด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้จินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจินนี่พาเพลินในเด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีค่ะ